เริ่ม
อุ้ย
อุ้ย
เปิดมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราเด็กดอยแม่ฮ่องสอนนะคะ ทุกคนเห็นบนโต๊ะนี่ไหมคะ นี่คือเกมกดฟันนั่นแหละ <laughs> ใครตายเยอะสุด
แพ้และเราจะมีกฎกติกาเพิ่มเติมกติกามีอยู่ว่า
ดูแบบนี้
กดแล้วมันงับใส่มือติดต่อกันสามครั้งอ่ะ ก็คือครบสามครั้งก่อนก็ออกไปจากเกม
อ๋อ
เอ้ยงั้นสองดีกว่า มันจะได้ง่ายหน่อย แล้วก็ออกไปทีละคนทีละคน
โอเค โอเคสรุปก็คือทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ใต้นี้ด้วยนะ
ยังไม่ทันจบคลิปเลย
เริ่ม
อุ้ย
อุ้ย
เปิดมางับเลย
นี่ก็รีบ อะไรเนี่ย
ตัวเลย
ตัวน้อยอ๋อ
อุ้ยเย็นหมดแล้วเนี่ย
นิกูด
นี่กูเริ่มเวียนมา เวียนขวา
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมไม่อ้า
ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา
แต่ทำไมในกล้อง
เซ็ง
ต่อเลย
อุ้ยไม่ใช่
กดสิ
นี่
กินแล้ว
ไอตัวนั้นมันไอตัวนั้นไม่ใช่แน่ตัวนั้นมันไม่ใช่แน่
เดี๋ยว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 ฉันกล่องสิ
อ๋อใช่ใช่ลืมลืม
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อย
เมื่อกี้เอออันเมื่อกี้ที่เรากดมันแข็ง
คนร้อนอ่ะ ใช่ไง
โดนละ โดนคนแรกละ
อืมฟิลิกโดนอ่าไม่โดน
เออ
เด่นไหนไปยัง
อันนี้นี่แหละ
เอ้ยนี่
เฮ้ย
อุ้ยจังหวะนี้เกมเริ่มตึงอ้าว
อะไรดีวะเนี่ย
เซนตายแน่
เอาสองคนสุดท้ายนะครับ
เฮ้ย
เออตอนสุดท้าย
สองคนสุดท้ายก่อน
สองคนสุดท้าย
เอาละครับว่าใครจะเป็นบทว่าใครจะเป็นเจ้าชายที่ปราบมังกรได้และโดนมังกรง่ำ
น้อง จับมือหน่อย
เหมือนกำลังจะฉีดยา
เฮ้ย
กดเลย
เอากดเลย
เหลืออันเดียวแล้ว
อ้าว
กดเลยกดเลย
น้องต้องกดดีเหรอเนี่ยแล้วพี่ติ๊กสะดุ้ง
เอาล่ะทีนี้เราครบเราครบอ่าทีนี้มี
ตอนนี้ ตอนนี้มีมีแต้มการตายอยู่สองคนละอ่ะ
เป็นทำไมเดินไม่กดอันกลางๆล่ะ
นั่นก็คือเรากับน้องเขา
เรารู้
กด
มิวสิกก็คือนิ่งมาก ไม่กลัวอะไรใดทั้งสิ้น
มาดิมาดิมาดิ
ตาย
เฮ้ย
เอ้ย
เซน
น้อง
อืมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเกมตึงอีกแล้วอ้าว โอ้โหชี้เอ้ยไม่ใช่เซนมึงกดเลยไม่สนแล้ว
เธอต้อง
กดเลยไม่ต้องเลือก
ไม่เลือกแล้วนะ
กดสองอันรวดเลยอ่ะ
เดี๋ยวขี้โกงอ่ะเราอ่ะ
อ่าจิ้มดูอีกแล้วอ่ะมันโกงอ่ะ
อันนี้โดนแน่นอน
กด เออ
อ่ะอ่ะแป๊บนึง
ให้กูได้บ้าง
เรามาเราเราขอเพิ่มกฎนิดนึงห้ามจิ้มก่อนตัดสินใจจิ้มแล้วกดเลย
อ่ะ
กดเลยไม่มีการจิ้มจิ้มจ่อมจ่อม
นั่นแหละ
เอาละ
ทีนี้ทีนี้วนมาทางติ๊กว่าวนมิวสิกบ่อยละอ่ะโอเคไม่เป็นไร
โอเค
โทษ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 
ไม่เป็นไร
ห้ามกดนี้ไปเลย
ไม่เก็บไว้เก็บ
ทำไมต้องชับมือกลับกันด้วย
คนมันกลัวอยู่ครับพี่น้อง
สาม
เรียบร้อย
ติ๊กออก
สะดุ้งหมดเลย
ตายแล้วตัวเย่แล้วออกจากเฟรมไปซะ
โอ้ยเย็นหมดแล้วแหละ เย็นหมดแล้วแหละ
หาเพีย
กดเป็นสายฟ้า
อ่า
มิวสิกโดนรอบแรก
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้
เออเรียบร้อยมิวสิกออก
ออกไปหนึ่ง
สกีเริ่มก่อน
ขอออกก่อนเถอะ
เออ
ออก
แล้ว
เออไม่คิดว่าจะอยู่
สู้ๆนะคะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้ทุกคน
ในคน
ตอนนี้ระบบ
เดี๋ยวไม่ตายกันสักคนน้องโดนยัง ยังไม่โดน
เอ้ย โดนแล้วหนึ่งครั้ง
อ๋อ ใช่เหรอ
เอาละครับ
โดนแล้วหนึ่งครั้ง
อ๋อใช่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 
ทีนี้ อ่าไม่ทันตั้งกล้องนะครับ
เรียบร้อย
พอดีว่าตุยเอาผู้ชนะได้แก่ คุณพิมพ์
พี่ไม่ใช่
อ่า
ไม่ได้เซียนอะไรเลย
รู้สึกไงบ้างครับ ตอนนี้กับการที่คุณเป็นผู้
ดวงดวงทั้งนั้น
รู้สึกหวาดเสียวมากค่ะ
ชนะ อ๋อ
งับแรงกว่าตอนที่ไม่ได้เปิดเครื่องอีกอะ
เอาล่ะ ผู้ชนะเลิศสามารถอยู่ในสามารถออกเฟรมหรือเข้าเฟรมก็ได้
เย้
ส่วนผู้แพ้ทั้งสามคนแข่งกันต่อ
อ้าว
เอาเลย
เพื่อลองจับอันดับที่สองที่สามเอาล่ะ เริ่ม
ไม่อยากรีบก็ค่ะ วนทางไหน กดก็ไม่โดน
แสนยัง
เอาใช่
เรายังไม่ได้กดเลย
โดน
เอาไป เดี๋ยวอะ
ไป
เรารู้แล้ววิธีไม่ให้เสียเลย นี่
โอ้ มันเสียโดนเล็บใช่ไหม
ยังยังยัง
เฮ้ย ไอ้ต้า มันมันไม่เสียใช่ไหม
เออ แป๊กเออยัง
เพลงโคตรบิ้วอ่ะ
เพลงบิวจัด เอ้ย
ก็ตกใจใช่ไหม
ไม่เคยโดนงับแล้วก็ไม่อยากโดนด้วย
อ้าว
เว้ย
สองอันรวดเลย อ้าว อ่ะถือว่ากดให้น้องก็แล้วกัน
ไม่ไม่ไม่เกมกดเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา อืมไม่กลัวหรอกเอ้ยว่าให้
เต้น
อันนี้แหละ
ไปตายซะอ้าว
โดนแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบายบาย
มันเจ็บไหมอ่ะเวลาโดนงับ
มันไม่เจ็บแล้วพี่
บายบาย แต่คนขี้ตกใจ โดนแล้วรอบแรก
ตอนนี้เหลือชีวิตคนละหนึ่ง ตากำลังใช้จิตสัมผัส
เหลือคนละหนึ่งชีวิต
นี่
เหลือคนละหนึ่งแล้วนะคะตอนนี้กดดันมากค่ะ
ตกใจอ่ะสะดุ้ง
นั่นแหละ
สักพักกดลงสองอัน
กดไปแล้วค่ะ
อ้าว
<laughs> กดไปแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือ
มันก็ ฉันละมันชอบงับคุณ
รอให้คุณผู้ชมเห็นหน่อยไหมอ่ะ
กด
นี่ค่ะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ
งับ
เอ้
อ่าเรียบร้อย
ยโดนแล้วค่ะ
ไป ไป เอาไป
อ้าว
อ่ะเลยเริ่มเลย
อ้าวมันมันแพ้สองครั้งแล้วใช่ไหม อ้าวแล้วทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เริ่มเลย เริ่มเลย
โอเค เหลือสองคนแล้วนะคะ
อืม
ไอ้ต้าต้องดูดิ ไม่งั้นมันไม่งั้นมันจะเสียว
ไป
หวาดเสียวมากเลยค่ะ โอเคค่ะ เออ ยังไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้ เออ ยังไม่ได้นะคะ ยังยังไม่งับค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ แสดงความยินดีนะคะ
หอมปากหอมคอเล่นกันสองรอบ หัวใจเกือบวายเนี่ยสำหรับเกมไดโนเสาร์วันนี้ก็จบเอาไว้กันแค่นี้นะคะสำหรับ
โอ้
อ่ะ
วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ขอหวังว่าจะสนุกกับคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็แชร์ไปที่ต่างๆ ให้แบบว่าเพื่อนๆได้ดูกันด้วยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครั
สวัสดีค่
ะ
บ
ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
พวกยู